สิ่งที่ชอบก็กลายเป็นอาชีพที่ใช้ได้ โมดูลการสื่อสารงานหัตถกรรมในท้องถิ่น ชุดวิชาที่เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการสร้างสรรค์งานหัตถกรรม ฝึกปฏิบัติ สร้างสรรค์งานหัตถกรรมจากวัสดุและกระบวนการต่างๆ สร้างสรรค์และพัฒนาสื่อต่างๆ ทางดิจิตอล สื่อสารงานหัตถกรรมด้วยกระบวนการทางการตลาดอย่างครบวงจร ผู้เรียนสามารถมีแบรนด์และธุรกิจด้านงานหัตถกรรมเป็นของตัวเอง สาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์เชิงธุรกิจ Creative Design for Business คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์